ความสุขคือความเรียบง่ายของชีวิต ความเรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าเราลืมหน้าที่ เราลืมสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่กลับมาเป็นธรรมชาติ กลับมาสู่ธรรมชาติในแบบที่เราเป็น กลับมารู้ความต้องการของตัวเอง กลับมามีชีวิตง่าย ๆ ทานง่าย นอนง่าย ตื่นง่ายทำทุกอย่างให้เรียบง่ายมากที่สุด กลับมาเลือกสรรสิ่งที่ดีให้กับร่างกาย ให้กับสมองให้กับจิตใจ เลือกการทานอาหาร เลือกสิ่งที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด กินอย่างเรียบง่าย ธรรมชาติมีสิ่งต่างๆ ให้เราได้เลือกสรรเสมอ การจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คือการกลับมาเห็นธรรมชาติของตัวเอง เห็นว่าวันนี้เราใช้แค่นี้ก็ได้ เรามีแค่นี้ก็ได้ เราเป็นแค่นี้ก็ได้ แล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่อยากจะเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถมีสิ่งต่างๆ ที่เราอยากมีได้ แต่สิ่งนั้นมันต้องมาจากความต้องการข้างในเราจริง ๆ ความเรียบง่ายคือคีย์ของทุกสิ่ง เรียบง่ายในการใช้ชีวิต เรียบง่ายในการเลือกสิ่งสำคัญให้กับชีวิตตัวเอง เรียบง่ายในการจัดการงานของเรา รู้ว่าสิ่งไหนสำคัญ รู้ว่าสิ่งไหนไม่สำคัญ และสามารถตัดทิ้งไป ความเรียบง่ายคือการกลับมายิ้มให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับผู้คนรอบข้าง เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่เราสามารถส่งต่อได้ ความเรียบง่ายจะเกิดการปรุงแต่งน้อยลงแล้วก็น้อยลง เราจะรู้สึกว่าเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ความเรียบง่ายในการทำงาน รู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไรทำให้เต็มที่ทำให้สุดหัวใจ แล้วก็ปล่อยวางในผลลัพธ์ ความสุขเกิดขึ้นง่ายมาก ถ้าเราเข้าใจปรัชญาชีวิตของความเรียบง่ายนี้ อยากให้ทุกคนลองกลับมาปรับชีวิตของเราให้เรียบง่าย เห็นสิ่งสำคัญในชีวิต พาตัวเองกลับมาเป็นธรรมชาติของเราอีกครั้งหนึ่ง ใช้ชีวิตให้